หอยเลือดเบิ่งบัดนี้เห็นบ่เลยว่าเลือดมันจะฉ่ำเลยเห็นบ่ต่างกันเนี่ยพี่น้อง เต็มบ่วงเกือน <laughs> เข้าฮอดบ่วงได้เลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับผม เป๊กก่อนแดกมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มากับเมนูเนี่ยพี่น้องเนี่ย โอ้หอยแครงครับพี่น้องเอ้ยเนี่ยหอยแครงฉ่ำๆหน่วยใหญ่เลยพวกเนี่ยพี่น้อง อุ้ยใส่ใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย ใส่นี่เลยใส่บิ๊ก อุ้ยหน่วยใหญ่พี่น้องเนาะ อันนี้คือหอยแครงนะพี่น้องเนาะโซนนี้จะเป็นหอยคางพี่น้องเสียวหอยแครงกับหอยคางมาเปรียบเทียบกันเนี่ยหอยคางมันจะเป็นเนี่ยพี่น้อง จะเป็นแนวนี้ทรงเหลี่ยมเนาะทรงเหลี่ยมมันจะบ่เป็นทรงแนวนี้ เนี่ย หอยคาง อันนี้หอยเลือด เนี่ยใส่ นี่ต่างกันอยู่พี่น้องเห็นบ่มันจะบ่มีเหลี่ยมอันนี้มันจะกลม อันนี้จะมีเหลี่ยมตรงนี้พี่น้องหอยคางเนาะสีมันก็สิซีดเนี่ย ลวกน้ำเดียวกันพี่น้องเห็นบ่ สีมันสิซีดต่างกันเด้ เนี่ย เดี๋ยวมาเปรียบเทียบเอาลงคลิปที่เรามีคอมเมนต์หลายขนาดได้พี่น้องเห็นบ่อันนี้จะมีเลือดหุ่มตรงกลางได้พี่น้องอันนี้หอยคางจะเป็นซีดไปเลยเห็นบ่พี่น้องเนี่ยอันนี้หอยคางโอ้ยเห็นละ เนี่ยเห็นบ่ นี่คือความแตกต่างระหว่าง หอยคางเนาะหอยคางกับหอยเลือด คือหอยแครงเฮาเนี่ยนี่ต่างกันพี่น้องที่ช้ำต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่บอกหยังไงพี่น้องบ่บอกหยังไงก่อนจะกินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยลืมเสนอผักพี่น้องนี่ผักเข้าตามที่เห็นผักชีหอมแล้วก็ผักสลัดกรอบๆหลายอย่างเอ้าพี่น้อง โอ้ก่อนจะกินเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะกิน ตามประเพณีวัฒนธรรมของเป๊กก่อนแดกพี่น้องเอ้ยน้ำหวานขวดหน่อยคือเอาละครับพี่น้องเอ้าแซ่บๆน้ำกัน โอ้บ่เป๊กเงี้ยหรอกพี่น้องเป๊กบางๆ เอ้า โอ้อากาศเย็นๆพี่น้องอากาศเริ่มเย็นแล้วเนี่ย เริ่มโน้มหนาวเข้ามาแล้ว เอาบาดนี้เฮาบาดนี้ เนี่ยพี่น้องหอยคาง เดี๋ยวจะกินหอยคางให้เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ๆนี่ข้างในมันเนี่ย มันสิซีด เนาะ อันนี้น้ำเดียวกันเนาะเบิ่ง เนี่ยหอยแครง เนี่ยหอยคางอันนี้หอยแครงเนาะเอา กินหอยคางก่อนพี่น้อง เนี่ยหอยคางนี่เป็นแนวนี้ เนื้อมันจะต่างกันเนี่ยเห็นว่าพี่น้องต่างกัน น้ำจิ้ม รสเด็ด เอา FC บอกว่าอย่ากินดิบอย่ากินให้มันออกแดงคักได้พี่น้องเป็นตาย่านไปท่านโอ้ขอสุกๆเนี่ยอ้ายไปท่านเอาสุกๆให้เด้อพี่น้องเด้อ มักสุก <coughs> เคี้ยวกรุบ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 เกิน โอ้แซ่บอยู่เลย หอยเดือดเบิ่งบ่นี่เห็นบ่เลยว่าเดือดมันจะฉ่ำเลยเห็นบ่ต่างกันเนี่ยพี่น้อง เต็มบ่วงเกือน <laughs> เข้าฮอดบ่วงได้เลยพี่น้อง หอยคาง ฉ่ำๆเลย โอแบบสุกก็แซ่บ เนาะ กินง่าย หอยคาง เอาพี่น้องโลละ140ส่วนหอยเลือด โลละ200แล้ว FC ถามว่า ไปซื้อมาใส่บอกตรงเลยพี่น้องอยู่แถวอ่างศิลาเนาะตลาดพื้นบ้าน ไอ้หยังเขาเอิ้นตลาด ชาวประมง พี่น้องอยู่อ่างศิลาเนี่ย เขียวกรุบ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 หนึบหนึบ แซ่บขนาด หอยเดือดมันสิแซ่บกว่าพี่น้อง มันจะออกหวานๆ แต่ว่า หอยคางมันสิจืดผมว่า หอยเดือดสิแซ่บกว่ากัน มันสิฉ่ำ แซ่บ ผักหอมก็ เขียวอวบงามดีขนาด แซ่บ เต็มปากเต็มคำอยู่ หน่วยใหญ่ เบิ่งเลย ซ่อนเขาได้ แซ่บ หวาน หอยเลือดมันหวานแล้วก็ หอม เนี่ยหอยคางนี่จืดเห็นบ่ มันจะจืดพี่น้องมันจะบ่มีเลือด ออกสีจะจืด คือหอยคาง จืด หอยคางนี่นั่น เห็นบ่ บ่มีเลือด แต่ว่าเนื้อคล้ายๆกัน แต่ความหอม ความฉ่ำก็คือหอยเลือดแซ่บ ซื้อมาอย่างละโลเลยพี่น้อง มื้อนี้ตามใจ FC พี่น้อง สุกเอาแบบสุก หอยคาง
ค่ำแล้วเขาปิดร้านหมดแล้วมั้ง
<laughs> เมียจ๋ามาเด้งเลย <laughs> มันยังไงโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะฝากไปซื้อโทรศัพท์เพิ่น <coughs> กินด้วยไหม
ไม่
เพิ่นอยากได้โทรศัพท์ เอาพี่น้องที่ฝ้าวกินฝ้าวไปซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่น ขออนุญาตครับผมขออนุญาต แซ่บแซ่บมื้อนี้แซ่บ เอาพี่น้องต่อบัดนี้ เข้ากันก็ไป ผักสลัด จนตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ คำสุดท้ายโอ้เนื้อเต็มๆเลยเห็นไหม น้ำพริกก็เบิดพอดี น้ำจิ้ม โอ้ คักคักคักมื้อนี้ เอาพี่น้องบัดนี้ครับ คลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับผมเนาะ คลิปหน้าเฮาไปพ้อกันใหม่ ก่อนจะเบิ่งคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโรงงานคนนี้เด้อครับผมทางช่องเป๊กก่อนแดกครับ สำหรับมื้อนี้ <laughs> เป๊กก่อนแดกขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ